สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพบกับผู้ที่เคยใช้สมุนไพรจีนโหย่งเหิงรักษาตานะคะ เอ่อเขาชื่อสำเนียงกุลีสูงเนินนะคะ ตอนนี้เขาก็นั่งอยู่ข้างๆแล้วนะคะ จะเหิงแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะต้องกับเอ่อตอนก่อนที่จะกินยาสมุนไพรจีนโหย่งเหิง หมอบอกว่าตาเป็นอะไร
ตาเป็นต้อกระจกครับ
แล้วหมอให้ไปลอกไหม
ลอกตา
ลอกตาแล้วหมอนัดหรือเปล่ายังไม่ทันนัดหรือนัดแล้ว
ยังไม่ทันนัด
ก็พอดี มาเจอ
มา มาเจอสมุนไพรโหย่งเหิงซะก่อน
อ่านะแล้วตอนนั้นปิดไปเท่าไหร่
ก็กิน
ปิดไปสองขวดใหญ่
สองขวดใหญ่
สองขวดเล็ก
สองขวดเล็ก
ใช่นะ แล้วก็ใช้ดื่มไปประมาณได้ประมาณกี่ขวด รู้สึกอาการตาเป็นยังไงบ้าง
ไปก็ประมาณ สองขวดใหญ่
สองขวดใหญ่ แล้วตา
ตาก็เริ่มจะสว่างขึ้น รู้ชัดขึ้น
อ่า จนมาถึงปัจจุบันเป็นยังไง
ก็โอเคครับ มองได้ปกติ
มองได้ปกติ แล้วยังมีอาการแสบคันที่ว่าเคยแสบเคยระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี แล้วนี่ก็ซื้ออีก อีกหนึ่งขวดใหญ่
ก็
อีกหนึ่งขวดใหญ่
ส่วนว่าเมื่อก่อนก็กินขวดเล็กมาก็มาเจอขวดใหญ่ก็ซื้อขวดใหญ่เพิ่ม
อ่า เมื่อก่อนกินขวดกลางด้วยใช่ไหม
ขวดกลางด้วยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นขวดกลางแล้วก็ขวดเล็ก
ขวดเล็ก
อ่า แล้วอันนี้ซื้อยังไง ซื้อเงินผ่อน
ซื้อซื้อเงินผ่อนครับ
ซื้อเงินผ่อนนะ โอเค แล้วก็ดื่มไปเรื่อยๆ
ดื่มไปเรื่อยๆ
นะดื่มไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราต้องอาชีพขับรถ เราก็จะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง
ใช่ มันไม่ค่อยเหนื่อยด้วยขับรถไม่ค่อยเพลียด้วย
นะ ไม่ค่อยเพลีย ไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืมอืมอ๋อ
ช่วยเราได้เยอะ
อาชีพขับรถใช่ไหม
ครับผม
ไหนแต่ตาไม่ไม่เคืองไม่แสบแล้วใช่ไหมตกปกปกติ
ปกติครับปกติ
แต่จำได้ว่าตอนนั้นตาเหมือนขาวๆอยู่ในลูกตาเป็นก้อนๆเนาะปิดมาถึงตรงริมริมเนี้ยตอนที่เห็นครั้งแรก
มันเป็นก้อนเนื้อ ขอบตาครับ
แล้วแล้วมันหลุดออกมาไหมตอนที่กิน
มันก็จางหายไปเลย
อ๋อมันหายไปเอง มันจางเองใช่ไหม โอ